สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม ROM Classic ครับผม วันนี้นะครับเรามาอยู่กันในอาชีพพ่อค้ากันนะผมเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้เกี่ยวกับอะไรนะครับ Pay to Win Top Up เติมเกมออนไลน์คุ้มค่า เติมเงินด่วนทันใจ ด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจในหนึ่งนาที พร้อมบริการคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Dragonica Saga Ragnarok Online Landverse Ragnarok Rebirth Harry Potter Ragnarok Origin Ragnarok X Genshin Impact เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการใส่โค้ด GAND ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ผมขอเสนอ UgPhone UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องนึงสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดคอมปิดมือถือปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้เป็น เอ็ม วี พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบสามเท่า ใครสนใจ Download UgPhone สามารถ Download ผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ อ่าโอเคครับนี่หุ่นมันก็แบบยักไหล่ยักไหล่เลยนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า วันนี้ทำคลิปอะไร ก็นะครับเนื่องจากเนี่ยผม ไปทำของมานะ เออคือ ตอนเนี้ย เราพยายาม craft เนาะตอนแรกผมลอง craft หลายอย่างแล้วอ่ะเดี๋ยวเปิดตลงตลาด ผมลอง craft หลายอย่างละ craft เนี่ยก็คือ ขายค่อนข้างยากนะครับ craft มานานแล้วก็ยัง ขายไม่หมดเนาะ ส่วนตัวหินอันเนี้ยเลปิดเนี่ย ขายไม่ยากนะครับเนี่ยก็หมดแล้วแต่ว่าสรุปแล้วนะครับ คือตัวที่ขายง่ายและขายดีแล้วก็คุ้มที่สุดอะผมว่าเป็นขวานไฟนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก ขวานไฟเนี่ยนะครับ ผมลองคิดต้นทุนละ เราคราฟเนี่ยนะครับ ผมพยายามกด กดยากดอาหารกดทุกอย่างนะครับ แล้วก็ ไปทำเสื้อผ้ามานะ อย่างหมวกอันเนี้ยนะ ผมออฟลักเจ็ดนะครับ แล้วอันเนี้ยมันเด็กบวกห้า ทุกๆหนึ่งบวกเนี่ยได้เด็กหนึ่งอีกนะครับ ก็อันนี้เด็กสิบลักเจ็ดนะครับ โหดมากนะ อันนี้ลักหกนะครับ อันนี้เด็กสี่เนาะ นะครับ ถ้าบวกห้าได้เด็กอีกหนึ่งแต่ว่าผมว่าบวกห้ามันก็ได้เด็กหนึ่งมันน้อยอ่ะ ผมก็เลย ไม่ได้บวกนะ แล้วก็ปีกอันนี้ all status สองนะครับ อืม ก็ไปทำเสื้อผ้ามา แล้วก็อันนี้ all status สองเหมือนกัน ส่วนส่วนของหางนะครับ ก็ไปครับตามกันได้นะครับผม จริงๆเนี่ย ปกติฝากเนี่ยไม่ได้ Attack มี Attack ด้วยนะ แต่ว่าต้องถอดออกมาเพื่อเอามาใช้เวลาคราฟของนะครับ ผมก็เลยไม่ฝากแล้ว ก็ถือไว้ยาวๆเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองกดยาให้ดูนะครับ ก็กดอาหารเนาะ อาหารลักกับอาหารเด็กใช่ไหม นะครับ อันนี้ไม่มีพระบัฟไม่มีคนอื่นบัฟเลยนะ นะครับ อัตราสำเร็จตรงเนี้ยมันจะอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะสูงสุดแล้วหรือเปล่านะ เพราะว่ามัน แปดสิบห้า พอดีเลย เดี๋ยวผมลองถอดของดูนะ อ่า ถอดอันนี้นะครับ เนี่ย แปดสิบสามจุดสามแปด ถอดอันนี้ เนี่ยนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ลดแล้ว เนี่ยเราถอดปากออกเนี่ยนะครับ ไม่ลดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวลองถอดไอ้ลักหกนี่นะครับ อ่ะ แปดสิบสี่จุดหกเก้า นะครับ มันจะมีอัตราสำเร็จที่แบบว่าตันแล้วนะครับ ก็คือผมทำของเนี่ยมาให้มันคราฟสำเร็จสูงสุด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ซึ่งนะครับจากที่ผมลองคราฟมาเนี่ย ถ้าเราทำแบบเนี้ยนะครับ เราจะสามารถคราฟขวานได้ทุกวันเลยวันละสองอันนะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะใช้ประมาณ เอ่อ หนึ่งร้อยสิบ ครั้งนะครับ ต่อ ต่อขวานหนึ่งอันนะ นะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ สองร้อยยี่สิบ นะครับ คูณด้วยห้า ตรงเนี้ยมันจะใช้ พันหนึ่ง นะครับ ซึ่งเรามี สองพัน แล้วเราก็ไปใช้กับขวานตรงเนี้ย สี่ร้อย นะครับ เราจะคราฟขวานได้วันละสองอัน ซึ่งโอกาสสำเร็จขวานเนี่ย ก็ผมทำไว้สูงสุดแหละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกวันนี้ไม่ได้ละ เอ่อ ผมลองคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ ค่าคราฟขวานเนี่ย ตั้งแต่คราฟอันเนี้ย หนึ่งร้อยสิบ ครั้ง แล้วก็อันนี้ทั้งหมดรวมกันหนึ่งครั้งนะครับ มันจะประมาณล้านสามนะครับ เป็นราคานะ เอ่อ ราคาแบบปัจจุบันของไอ้ของพวกเนี้ยนะ เดี๋ยวมันอาจจะตกลงไปอีกนะครับ เพราะว่าของพวกเนี้ยมันมีราคาตกนะ ก็เนี่ยประมาณล้านสามนะครับ ต้นทุนนะครับ แล้วขายได้สองล้านสี่ แต่ว่าถ้าติดภาษีก็เวลาเราขายออกมันจะได้สองล้านสอง ก็เท่ากับเราจะกำไรประมาณอันละเก้าแสนกว่านะครับ ซึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถามว่ามีแตกไหมนะครับ มันก็มีแตกได้แต่ว่าแตกค่อนข้างยากแล้วผมถึงจะติดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราคิดว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เราคราฟห้าอันเนาะ ห้าอันนะครับ คราฟห้าอันก็ติดสี่อันเนาะ ถ้าติดสี่อันนะครับ สี่คูณ สองจุดสอง ล้านนะครับ มันจะได้ แปดจุดแปด ล้านเนาะ แต่ว่าเราคราฟ หนึ่งจุดสาม อ่ะ หนึ่งจุดสาม ล้าน ห้าอัน มันจะ หกล้านห้านะครับ ก็จะเท่ากับว่าเรา เอ่อ เอา แปดล้านแปด ลบ หกจุดห้า นะครับ เราก็จะกำไรประมาณ สองล้านสาม นะ ถ้าเกิดเราคราฟห้าติดสี่นะครับ แต่ถ้าเกิดมีแตกอีกเนี่ย ก็กำไรน้อยไปอีกนะ แต่ถ้าเกิดเราติดรัวๆติดหมดตลอดอ่ะ มันก็จะกำไรไปเลยเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าเราคราฟได้ทุกวันเนี่ย โห กำไรวันละล้านแปดเลยนะครับ เฉพาะครับ เฉพาะในส่วนของการคราฟตรงนี้นะครับ ซึ่งผมมองว่ากำไรแบบค่อนข้างดีเลย ตอนแรกเนี่ย เอ่อ ตอนที่มันอัตราสำเร็จประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อะ แบบมันเหมือนต่างกันไม่เยอะเนาะ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับ แต่ผมตั้งแต่ผมลองทำมาตอนสุดเนี่ย มันต่างกันเยอะนะ เออ โอกาสสำเร็จมันต่างกันเยอะเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ย ผมคิดว่าควรจะทำให้มัน แปดสิบห้า ให้ได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็ แปดสิบ ให้ได้นะครับ ให้มันสูงสุดนะ เพื่อการคราฟเรามันจะได้คุ้มค่า อ่ะทีนี้ ไอ้ตัวเนี้ยก็ขายง่ายเหมือนกันใช่ไหม ขายไม่ได้ยากเท่าไหร่ นะครับ แต่มาดู ค่าคราฟมันกัน นะครับ ว่า เอ่อ มันจะคราฟยากคราฟง่ายแล้วต้นทุนยังไงนะครับ อันนี้เราจะคิดเหมือนเดิมว่าสมมุติเราคราฟหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ อันติด หนึ่งร้อย อันนะครับ เรทเดียวกันละกันนะครับ อันเนี้ยใช้ สองห้าเจ็ดแปด ใช่ไหม แล้วอันนี้ก็ หนึ่งสามเก้าเก้า นะครับ แล้วก็อันเนี้ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณด้วย หนึ่งร้อยสิบ เนี่ย ต้นทุนมันจะประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราจะเอาเนี้ยมาคราฟเป็นอันนี้ได้นะครับ เอ่อ ด้วยงบ ห้าแสน เราเนี่ย เราจะกดได้ หนึ่งร้อย คลิก ใช่ไหม คราฟได้ หนึ่งร้อย ครั้ง แล้วก็ หนึ่งร้อย ครั้งเนี่ย เราต้องคูณกับตัว เจ็ดร้อยยี่สิบ อีกนะครับ ก็จะเป็น เจ็ดหมื่นสองพัน เราก็จะบวก เจ็ดหมื่นสองพัน ไปนะครับ ต้นทุนก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน นะครับ แล้วผมก็จะคิดซะว่าเราคราฟอันนี้ได้ แปดสิบห้า อันละกันนะครับ เจ็ดห้าสองห้า นะครับ คูณ แปดสิบห้า อัน มันจะได้ หกแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบห้า นะครับ อ่ะ ซึ่งถ้าเอามา เอามาลบนะครับ เอา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน เนี่ย มาลบ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะครับ กำไรแค่ ห้าหมื่น ยก ซึ่งอันเนี้ย คือมัน มัน มันจะมาติดทุกอันอ่ะ มันติดไม่ได้หรอก ยากนะครับ ถ้าเราคราฟ สี่ร้อย อันอ่ะ ก็อันนี้ก็อาจจะกำไรประมาณแบบ สองแสน อ่ะ เออ ซึ่ง สองแสน เราจะมาคราฟตรงเนี้ย ผมว่าไม่คุ้มอ่ะนะครับ เออ แต่ว่าตรงนี้มันก็จะมีโอกาส เอ่อ คราฟติดข้างล่างอีกนะครับ ติดอันเนี้ยมันก็จะเป็น สองหมื่น นะครับ มันก็จะเพิ่มมูลค่า แต่ว่าผมส่วนตัวมองว่าไม่ค่อย work นะ วิธีเนี้ย แล้วมันกำไรน้อย แล้วแทนที่เราจะมา craft วุ่นวายเสี่ยงเงี้ยใช่ไหม เราไปที่ร้านค้าเลยดีกว่า แล้วก็ขายนะครับ ขายหินไปเลย อ่ะ เนี่ยหินตัวเนี้ย มันจะราคา เจ็ดสิบสอง นะครับ แล้ว โอ ซี เนี่ย มันจะได้อันละ แปดสิบเก้า แปดสิบเก้า คูณ สองพัน อัน เราจะได้วันละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับ โดยที่ไม่ต้องคราฟ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า เราคราฟไอ้ ไอ้พวกเนี้ย เออ ผมว่า เราขายไปเลยดีกว่า ขายดิบๆไปเลย ได้เกือบได้แสนแปดแล้วอะ เราจะมาเสี่ยงทำไม มาเสี่ยงคราฟ เสี่ยงขาย รอขายอีก แล้วเมื่อกี้ผมยังไม่ได้หักภาษีนะ ไอ้ที่กำไร ห้าหมื่น อะ มันก็จะกำไรน้อยไปอีกนะครับ ก็ไม่ค่อยคุ้ม แต่ว่าเมื่อกี้คิดแบบไม่ได้มีโอกาสติดอันนี้เลยนะครับ มันอาจจะติดหลายอันก็ได้นะ ผมไม่เคยคราฟแบบร้อยอันอะ ไม่รู้มันติดยากติดง่าย แต่อันเนี้ยเคยคราฟแบบ เจ็ดแปด อัน หก ห้าหก อันอะไรเงี้ย มันก็ติดอันนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ อืม แต่อันเนี้ยผมไม่ได้เอามาคำนวณไม่ได้คิดอะไรนะครับ เพราะว่าอันนี้ขายยาก อันนี้ขายยาก อันนี้ขายยากนะครับ ไอ้พวกนี้ก็ ใช้เวลาเหมือนกัน แต่ว่าผมอันนี้ก็ยังไม่ลองเคยลองขายเยอะๆนะ แต่อันเนี้ย พอดีผมซื้ออันนี้มาตอนแรกๆเยอะนะครับ ก็เลยแบบอ่า มาลอง craft อันนี้ขายดูนะครับ ก็ ขายไม่ยากเท่าไหร่ แต่ว่ามันไม่คุ้มทำ <laughs> เนาะ เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ สรุปเลยก็คือขวานนะ กำไรวันล้านแปดนะครับ ล้านแปดโคตรโหด ซึ่ง มันก็อาจจะมีวันที่เรา craft มืดบ้างนะครับ แต่ว่า ก็ยังกำไรเยอะอยู่ดีเนาะ เพราะว่า สมมุติ เอ่อ ถ้าต้นทุนเราเนี่ย ต้นทุนเราเนี่ยมันอันละล้านสามนะครับ ถ้าเรา craft สองอันอะแล้วติดแค่อันเดียวเนี่ย กำไรมันมันจะไม่กำไรแหละ มันจะขาดทุน อ่า อันนี้ก็คือความเสี่ยงของมันนะครับ มันจะมันจะขาดทุน มันจะขาดทุนนิดหน่อย แต่ว่าถ้าวันไหนที่เราติดสองอันนะครับ ก็นั่นแหละกำไรล้านแปดกำไรเยอะนะ เออ สมมุติวันไหนติดอันเดียว มันก็ ขาดทุนนิดหน่อย แต่ถ้าติดสองอันก็กำไรวันละล้านแปดนะครับ ซึ่งอาทิตย์หนึ่งสมมติว่าเราติดสักห้าวันก็ได้เกือบเกือบ สิบ เอ็ม เนาะ เออประมาณ เก้า เอ็ม อะไรอย่างงี้ป่ะ อาทิตย์หนึ่งได้เงินจากตรงนี้นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเลย แล้วพ่อค้าเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกไปนะ มันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ มันมีอย่างเรื่องฟาร์มเซนีนะครับ ได้เงินเยอะขึ้นนะครับ ซื้อของก็ถูก ขายของก็แพงนะครับ ไอ้ skill เนี่ยนะครับ ที่เคยทำคลิปบอกไปแล้วนะ ที่แบบโคตรโกงนะครับ เวลา Exchange เนี่ย ขายของไม่สำเร็จอะเรายกเลิกก่อนหรือหมดเวลาก็แล้วแต่ นะครับ มันคืนค่าธรรมเนียมให้เรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โคตรโกง แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ คือ greed นะ มีโอกาสได้ไอเทมนะครับ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ไอเทมเพิ่มหนึ่งชิ้นนะครับ อ่าโอเคผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ จะมาบอกถึงการ craft ของเนาะจากที่เราลองเล่นมานะครับ ว่าขายอะไรขายดีสุดกำไรดีสุด แล้วก็ ควรทำของทำเปอร์เซ็นต์การ craft ให้มันสูงที่สุดเนาะมันจะได้กำไร กันแบบง่ายๆนะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมกับเกม อาร์ เอ็ม Classic นะผมวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย ไม่ตีบวกก็จะเป็น Master Skill นะครับ เดี๋ยวขอตัดสินใจก่อน ว่าจะทำอะไร หรือว่าลองคอมเมนต์กันมานะครับ ว่าอยากดูอะไร อยากดูอยากให้เอาเงินไปลง Master Skill Rune Knight ใส่คีหรือว่าอยากเอาเงินให้เอาเงินไปลงตีบวกนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะ วันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ใครที่เติมเงินอย่าลืม Pay to Win Top Up นะผมใส่ Code GAND นะครับผม